เจริญธรรม ผู้ที่มุ่งจะนำชีวิตไปสู่ความงดงาม ความงดงาม ความดีงาม ขึ้นอยู่กับอะไร ขึ้นอยู่กับฤกษ์ ขึ้นอยู่กับยาม ขึ้นอยู่กับปัจจัยอะไรบ้าง หลายๆคนก็บอกว่าวันนี้ถ้าอยากจะได้เจอกับสิ่งดี สิ่งที่ประเสริฐ จะทำอะไรก็ต้องดูฤกษ์ จะทำอะไรก็ต้องจับยาม หลายคนก็ยึดติดกับสิ่งนั้น หลายคนก็บอกว่าคนเกิดในวันนี้เวลานี้ โอ้ เกิดในฤกษ์ที่ดีมาก ชีวิตเกิดจะดี ในโลกเรามีคนเกิดอยู่ทุกวินาที ในวินาทีเดียวกันก็อาจจะมีคนเกิดหลายๆคนเช่นเดียวกัน แล้วคนสองคนที่เกิดในเวลาเดียวกันเนี่ย ชีวิตก็จะดี จะงดงาม หรือจะธรรมดา หรือจะเลวร้ายเหมือนเหมือนกันใช่หรือไม่ หลายคนอาจคิดอย่างนี้ หรือวันนี้ถ้าจะทำอะไรต้องใช้ฤกษ์ไหน เช่น บางคนก็จะถือว่าถ้าจะใส่เสื้อผ้าใหม่ ก็จะไม่ใส่ในวันอังคารบ้าง ไม่ใส่ในวันเสาร์บ้าง เป็นข้อห้าม ถามว่าใครห้าม เขาห้ามห้ามกันมาโบราณเขาว่าไว้ หรือวันนี้ถ้าจะใส่เสื้อผ้าใหม่ และให้เกิดชัยชนะ ในการทำสิ่งต่างๆ ต้องใส่วันอาทิตย์ เป็นต้น ความเชื่อของคนบางหมู่บางเหล่า วันอาทิตย์ใส่แล้วมีความสุข วันศุกร์ใส่แล้วจะร่ำรวยเงินทอง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นกันหมด ชีวิตคนก็ไปผูกอยู่กับอะไร ผูกอยู่กับวัน ผูกกับเวลา ผูกกับฤกษ์ ผูกกับยาม หรือคนเกิดวันจันทร์จะต้องเป็นอย่างนี้ คนเกิดวันอังคารจะต้องเป็นอย่างนี้ คนเกิดวันพุธเป็นอย่างนี้ คนเกิดเกิดวันพฤหัสก็เป็นอย่างนี้ คนเกิดวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์ต้องเป็นอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ เท่ากับเรากำลังแบ่งคนทั้งโลก เจ็ดพัน กว่าล้านคน มาเป็นแค่เจ็ดประเภทหรือ หรือบางคนก็ยิ่งไปกว่านั้นอีกว่า อ๋อ ถ้าเกิดวันนี้ เวลานี้ เดือนนี้ ก็จะตกลัคนานี้ ก็แบ่งกันไปอีกเนาะ แบ่งลัคนาเป็นสิบสองลัคนา ก็เหมือนกับแบ่งคนทั้งโลกเป็นสิบสองกลุ่ม ขึ้นอยู่กับวันเกิด เวลาเกิด ลัคนาที่สถิต ถ้าเราบอกว่าวันนี้ เวลานี้เป็นฤกษ์ดี ยามดี แสดงว่าไม่ว่าใครทำอะไรตอนนี้ ก็กลายเป็นเรื่องดีเรื่องประเสริฐหมดเลย ใช่หรือไม่ ถ้าเราคิดอย่างนี้ โจรที่กำลังจะไปปล้น ก็จะเลือกฤกษ์ยามที่บอกว่าดีแล้วก็ปล้น ส่วนคนที่กำลังถูกปล้น ก็เลือกวันนี้เวลานี้ที่บอกว่าฤกษ์ดีแต่ถูกปล้น เอ๊ะมันยังไงกันแน่ มันเวลาเดียวกัน วันเดียวกันที่บอกว่าฤกษ์ดี อาจจะดีสำหรับคนนี้ หรือไม่ดีสำหรับอีกคนหนึ่ง เป็นไปได้ไหม เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นชีวิตจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับอะไรกันแน่ ขึ้นอยู่กับวันใดเวลาใดหรือไม่ สำหรับเรื่องนี้พระพุทธองค์ได้เคยตรัสเอาไว้ ตามมงคลวรรคอังคุตตรนิกาย พระสุตตันตปิฎก ว่าสัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใด เวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี ตกลงฤกษ์ดี มงคลดี สว่างดี รุ่งดี ขณะดี ยามดี ตอนไหน พระองค์ตรัสชัดเจนนะ ก็ตอนที่ได้ประพฤติชอบ ในเวลาใด เวลานั้น ชื่อว่าเป็นฤกษ์ดี งั้นกลับกันล่ะ ถ้าเวลาใดประพฤติมิชอบ เวลานั้นก็ย่อมเป็นฤกษ์ที่ไม่ดี มงคลที่ไม่ดี ยามก็ไม่ดี ใช่หรือไม่ มีบท กลอนบทหนึ่ง เขียนเกี่ยวกับฤกษ์ไว้ว่า ฤกษ์ใดแสวงสิ่งต้องกุศล ฤกษ์ย่อมดีนำตนพรั่งพร้อม เลิกทำเรื่องมงคลดลสว่าง ฤกษ์ห่มสติล้อมสู่รู้สึกตัว บอกฤกษ์ใด ถ้าเราแสวงสิ่งที่เป็นกุศล ฤกษ์ย่อมดีนำตน พรั่งพร้อม คืออะไร ก็เป็นไปตาม คำตรัสของพระพุทธเจ้านั่นเอง ว่าฤกษ์ ที่จะถือว่าดีสำหรับตน ก็ต้องเป็นช่วงที่เราทำสิ่งดี ทำกุศลนั่นเองนะ ถ้าฤกษ์ที่เราทำ คือเราทำเรื่องดีมันก็ย่อมเป็นมงคล ดลความสว่างไสวให้แก่ ผู้กระทำนั่นเอง เพราะงั้นฤกษ์ ไหนก็แล้วแต่จะดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่ว่าเรามีสติไหม เรามีความรู้สึกตัวไหม จึงได้บอกว่าฤกษ์ทำเรื่องมงคลดลสว่าง ฤกษ์ห่มสติล้อมสู่รู้สึกตัว เชื่อว่าหลายคนก็ตั้งใจทำเรื่องดีนะ แต่บางครั้ง ขาดสติ ความระลึกได้ ว่ากำลังจะทำอะไร ขาดความรู้สึกตัวคือขาดเสียซึ่งสัมปชัญญะ ไม่ได้พินิจพิจารณาเลยว่าสิ่งนี้ ทำ เป็นเรื่องที่ควรทำไหมเป็นเรื่องที่ตั้งใจทำไหม ทำแล้วเกิดความสบายกายสบายใจแก่ตนไหมทำแล้วบริบทโดยรอบหรือจะมีผลกระทบอย่างไรได้พิจารณาไหมหรือทำทำไปแล้วเผลอหลงไม่ตรงกับสิ่งที่ประสงค์หรือไม่ เรียกว่าขาด สติขาดสัมปชัญญะคือขาดสติขาดความรู้สึกตัว เพราะฉะนั้นเรากล่าวได้ง่ายๆว่า ทุกเวลา ทุกวัน เป็นเวลาที่ดีเป็นฤกษ์ที่ดีเป็นยามที่ดีทั้งสิ้น ถ้าเรานำวันเวลาฤกษ์ยามนั้นมาทำสิ่งที่ดี เช่นเดียวกัน ทุกวันเวลา ทุกฤกษ์ทุกยาม ย่อมเป็นฤกษ์ที่ไม่ดียามที่ไม่ดีวันที่ไม่ดีเวลาที่ไม่ดีถ้าเรานำวันเวลาฤกษ์ยามนั้นมาทำสิ่งที่ไม่ดี หนีไม่พ้น ที่ผล ย่อมเกิดจากเหตุ หนีไม่พ้นเช่นกัน ที่เหตุย่อมนำไปสู่ผล วิทยาศาสตร์ก็ยังเชื่อในหลักของเหตุผล แต่สัจจะยิ่งกว่านั้นอีก สัจจะบอกว่าถ้าก่อเหตุใดๆจะไม่สามารถเลี่ยงที่จะรับผลได้แม้ไม่อยากจะได้รับผลนั้น ก็เลี่ยงไม่ได้ ก่อเหตุใดๆที่ดีๆต่อให้ไม่ปรารถนาที่จะได้รับผลดี ก็เลี่ยงไม่ได้เช่นเดียวกันก็ย่อมได้รับผลดี ฉันใดกลับกันก็ฉันนั้น ก่อเหตุก่อปัจจัยที่ไม่ดีแล้วก็ไม่ได้แสวงจะไปรับผลที่ไม่ดี จะเลี่ยงอย่างไรก็เลี่ยงไม่ได้ผลไม่ดีก็ย่อมบังเกิดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นศาสนา แห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงประกาศสั่งสอนนั้น เป็นศาสนาที่ปฏิเสธเรื่องของฤกษ์เรื่องของยาม เรื่องของความไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เชื่อในเหตุผลไม่เชื่อในปัจจัยปรุงแต่ง ไม่เชื่อในปัจจัยอันนำไปสู่ผลลัพธ์ สิ่งที่พระองค์ พิสูจน์ให้เห็น ชี้ให้ชัด ก็คือทุกเรื่อง มีเหตุมีปัจจัย แล้วก็มีวิบากที่เราเรียกว่าผลนั่นเอง เพราะงั้นอยากได้รับผลดี ไม่ต้องไปรอฤกษ์รอยามก็จงทำดี แต่ใครปรารถนาผลไม่ดี ก็ไม่ต้องไปแสวงหาฤกษ์ยามที่มันไม่ดีหรอกทำไม่ดีเวลาใดผลก็ย่อมไม่ดีเวลานั้น แต่สิ่งหนึ่งที่ คนมองไม่เห็นชัดเจนคือ ทำเรื่องดี ผลดีอาจจะไม่ได้บังเกิดทันทีทันใดให้เห็น ทำเรื่องไม่ดีผลไม่ดีก็อาจจะมิได้บังเกิดทันทีทันใดให้เห็นความไม่ดี พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนว่า สิ่งใดที่เราได้กระทำนั้น ย่อมส่งผลเป็นสามกาลเสมอ คือสิ่งที่เราได้กระทำตอนนี้ ส่วนหนึ่งจะส่งผลในปัจจุบัน ส่วนหนึ่งส่งผลในภพหน้าส่วนหนึ่งส่งผลในภพถัดๆไป เพราะงั้นทุกอย่างที่เราทำดีหรือทำไม่ดี ทำกุศลหรือทำอกุศล ส่วนหนึ่งย่อมส่งผล ในภพชาติปัจจุบัน และอีกส่วนหนึ่งก็ไปส่งผลในภพชาติหน้า ส่วนที่เหลือก็จะไปส่งผลในภพถัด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 ไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ แทนที่เราจะเอาตัวเองไปมัวผูกกับฤกษ์กับยาม เราอ่านหนังสือพิมพ์ เราเปิดทำนายดวง ไม่ว่าจะเข้าไปใน เว็บไซต์มีเยอะแยะมากมาย ก็จะกำหนดประเมินเหมือนกันว่าวันนี้ เวลากี่โมงเป็นฤกษ์อะไร ถ้าเรียนหรือศึกษากันละเอียดละเอียดตามหลักวิธีการของการกำหนดฤกษ์กำหนดยามกำหนดความเป็นมงคลโดยอาศัยสิ่งภายนอกนั้น ก็มีหลากหลายตำรามากแต่ละตำราก็ไม่ตรงกันอีกด้วย สัจจะย่อมมีเพียงหนึ่ง อะไรที่ บอกแล้วไม่ตรงกันไม่ใช่สัจจะหรอก งั้นจงหันกลับมาเชื่อ กลับมาเชื่อสิ่งที่เป็นสัจจะ เชื่อในการกระทำของตน ไม่ใช่เชื่อในปัจจัย ภายนอกว่าจะมามีเป็นสิ่งที่มาทำให้เราดีหรือไม่ดีเกิดมงคลหรือไม่เกิดมงคล เพราะฉะนั้นในเรื่องของฤกษ์ เรื่องของยาม จงระลึกไว้เสมอว่า ฤกษ์ใดแสวงสิ่งต้องกุศล ฤกษ์ย่อมดีนำตนพรั่งพร้อม ฤกษ์ทำเรื่องมงคลดลสว่างฤกษ์ข่มสติล้อมสู่รู้สึกตัว เตือนตัวเองไว้อย่างนี้ ทำดี ได้รับผลดีแน่ ทำเรื่องเป็นมงคล โดยมีสติสัมปชัญญะก็ย่อมได้รับผลนั้นเป็นมงคลแน่ๆและมงคล ในความหมายแห่ง ธรรมะที่พระองค์ทรงตรัส ก็หนีไม่พ้นก็มีอยู่แค่มงคลสามสิบแปดประการนั่นเอง ตั้งแต่อเสวนาจะพาลานังจนไปถึงพุทธสโลกธรรมเมหิตังจนไปจบที่เขมังมีจิตเกษมสาร ไม่คบคนพาลคบบัณฑิตบูชาบุคคลควรบูชา อยู่ในประเทศอันสมควร นั่นแหละคือสิ่งที่เป็นมงคลอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้ จงตั้งหลักเสียใหม่ว่า ประพฤติชอบเวลาใด เวลานั้นเป็นฤกษ์ดีเป็นยามดีสว่างดีรุ่งดีขณะดี นั่นแหละคือสิ่งที่ ให้เราเตือนตนเองเสมอ วันนี้จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ของชีวิต เพื่อไปมัวแสวงหาฤกษ์หายาม ยามใดที่เราพินิจด้วยสติสัมปชัญญะแล้วว่ามันสะดวก และพินิจด้วยสติสัมปชัญญะแล้วว่ากำลังทำสิ่งดี ปัจจัยแวดล้อมถึงพร้อม อย่างมีเหตุ อย่างมีผล อย่างรู้จักตนเอง อย่างรู้จักประมาณ อย่างรู้จักกาลเวลาอันสมควรไม่สมควร อย่างรู้จักสภาพแวดล้อมบุคคลอื่นๆ รวมถึงบุคคลที่เราเกี่ยวข้องโดยตรง สรุปว่า คำนึงถึง กาละ คำนึงถึงเทศะ คือสถานที่ คำนึงถึงสิ่งที่จะกระทำคือกิจ และคำนึงถึงบุคคล นี่แหละเป็นการที่ เรา พิจารณาสิ่งต่างๆ อย่างแยบคาย หรือที่เรียกว่าโยนิโสมนสิการนั่นเอง อยากได้สิ่งดี ก็พิจารณาโดยแยบคายว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำเนี่ย จะ นำเรื่องดีไหม คงไม่มีใครหวังนะว่าเราจะทำเพื่อให้เกิดผลไม่ดี เพราะฉะนั้น เราก็ต้องอยากได้ผลดีก็เริ่มเติมเหตุดี เข้าไป วันนี้ ทุกเวลาเป็นฤกษ์ดีหมดนะ ถ้าทุกเวลา เราอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะ ถ้าทุกเวลาเราเลือกเสมอว่าเราจะทำสิ่งอันเป็นกุศล ถ้าทุกเวลา เราจะเลี่ยงสิ่งอันไม่เป็นกุศล มันก็เป็นฤกษ์ดีทั้งหมด มันอยากให้เราได้ ตระหนักว่าตั้งแต่นี้ต่อไป เราจะไม่เสียเวลาไปกับการดูฤกษ์ ไม่เสียเวลาไปกับการดูยามต่างๆ เด็กที่เกิดขึ้นมาทุกคนไม่ว่าเวลาใด ดีทั้งสิ้น ถ้า เขาได้ปฏิบัติได้ถูกต้องตรงธรรม เขาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่สอนให้เขาเดินไปสู่ ในทางแห่งธรรม จะ ทำสิ่งใด จงมีสติ จงมีความรู้สึกตัว แล้ว ฤกษ์ดี มงคลดี รุ่งดีสว่างดียามดีก็จะบังเกิดแก่ ทุกท่าน ที่ มีหลักมีธรรม อยู่ในตน วันนี้ก็ขอ ให้เรา ได้ตระหนัก ว่าฤกษ์ใดยามใด ก็ไม่สู้ความตั้งใจ ที่จะทำ สิ่งดีมีมงคลให้เกิดแก่ตน ก็ขอ เจริญธรรม ให้น้อมนำสิ่งดีเข้าสู่ชีวิต ขออนุโมทนา